อเล็กอยู่ไหน
เออ
ศพอยู่หน้าห้องพยาบาลอ่ะพี่อะพี่พูดมาดิ
ไม่ใช่อเล็กไม่ใช่
ไม่ใช่อเล็กต้องบอกว่าอยู่บางแค
เออใช่ใช่ผมอยู่บางแคผมช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ผมอยู่หาดใหญ่ เอ้าเฮ้ย ช่วยย่อยยายขายข้าวขาหมู
เลิกขายคุกกี้มาขายข้าวมันไก่
หิวอ่ะ
อย่า เดี๋ยว
อเล็กเป็น
อะไรผมทำอะไรผิดพี่
ไอ้เกาะเองอีกแล้ว
โอ้โห พ่อบ้านมั่วนะผมบอกให้
เอ้ยกูจะเป็นหมอสักกี่รอบวะเนี่ย
พ่อบ้านไม่ได้เป็นหมอเพราะว่าเกมนี้ผมยังไม่โดนตัวพ่อบ้านแม้แต่นิดเดียวเลย
เออใช่พี่โจไม่ได้มาแถวนี้เลย
ผมขอลองอีกรอบนึงว่าถูกไหมนะ
ลองอะไรอีกอะ
การให้เกาะนะว่าเล็กเป็น
สภาพ พี่ป๊อปไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่บรรยากาศมันตึงเครียดพี่เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
ขอข้าวหมกไก่ได้ไหมอะข้าวมันไก่เบื่อแล้วอะ
ข้าวหมกไก่มีนะมีเพลงข้าวหมกไก่ด้วยนะเคยฟังเปล่า
ข้าวหมกไก่ไม่อร่อยต้องเป็นข้าว
อร่อย
ก็มีเพลงโจ๊กหมู
ฟังเดี๋ยวผมร้องเพลงข้าวมันไก่ให้ฟังสักรอบเอาไหม
เอาเลยพี่อยากฟังไงตอนเนี้ยขอเพลงสักหนึ่ง
เฮ้ย
พบเธอวันนั้นอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่
ต่อ
เอาพี่เดี๋ยว
เธอคนนี้เธอช่างสวยกว่าใครอยากได้เธอ
อยากได้เธอขอรักขอรัก อยาก
หากได้กัน
ได้กัน
มันต้องลอง
มันจึงเลย เอาแล้วกางเกงในตัวน้อยยังไม่ถึงเลย เอาโหจบเลย ไปตายแล้วล่ะ
เฮ้ย
อะไรวะกางเกงในตัวน้อยใส่ไว้ไม่ยอมถอด
ผมแวบเข้ามาที่ท่อคือพี่พลอยแตกก่อนอ่ะ เขาน่าจะไม่ได้ปาดผมนะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ใกล้ผมด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่นะเขา
ตายตรงไหน
ตายตรงที่ดูแอดมินเลยครับผม
เธอมีอะไรอยู่ในนั้น ทำไม มันง่ายได้เกินไป
ตอนที่ทุกคนกำลังเล่นๆกันอยู่นะผมได้ฆาตกรแล้ว2 คน
เฮ้ย
ว่ามาพี่
ฆาตกรก็คือพี่บอทกับพี่จีสติงนะครับ
พี่ไม่พูดเร็วกว่านี้อะพี่
ผม skip ให้เขาเล่นก่อนนี่ไม่เป็นไร
อะไร
ปวดพี่ละ
อะไรของพี่งั้นผมเป็นพี่ขวดแล้วพูดจริงมั่วชิบหาย
พี่
เฮ้ยพี่ไม่ได้มั่วเล็กจริงๆ
ข้อมูลอะไรของพี่มันไม่มีสักอย่างเลยอยู่ก็2 คนเป็น
เอ้า
เราต้องทำมันยานให้พังๆมากที่สุดนะครับผมเพื่อที่เราจะเป็นคนโดนโหวตออกในลำนี้พี่ป๊อปพี่ป๊อปปลอดภัยไหมพี่ป๊อป โดนเทโดนเทไลท์แน่เลยว่ะ เฮ้ยโดนเทไลท์ เยอะแปะ
โอ้โห
โอเคพี่จอห์นสโนว์เป็น snitch นะ พี่บอดกับพี่จีเป็น impostor อเล็กเป็นนายก แล้วก็แลมตันเป็น jester
ทุกคนครับ
ป๊อปเป็น swapper
ไปผมจัดให้พี่ขวดแบบเน้นๆแบบเบิ่มเบิ่ม
ซะหน่อยซะหน่อย
เอาแบบเบิ่มเบิ่มแบบคือลืออ่ะแบบคือลืออ่ะ
แบบว่าเต็มกราฟไปเลย
ผมไม่ skip คนหนึ่งแล้วผมบอกให้เน้นๆ นี่ไงนี่ไง เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ตายฟรีปะ <laughs> เดี๋ยวนะครับผมไม่รู้นะว่าพี่เขาเป็นหรือเปล่านะตอนนี้มันโหวตได้ไงถ้าพี่จอนเป็นไอ้นี่จริงๆนะครับ เป็น snitch จริงๆก็คือมันไม่มีข้อมูลอะไรอะ เขารู้หมดเลยอะมั่วชิบหายเลย พี่ป๊อปเหรอ พี่ป๊อปปลอดภัยอะนะ
Hello.
อุ้ยอุ้ย
ใครทำน้อง
TMP ทำอะไรครับ
อะไรครับพี่บอดเป็นคนปาดครับศพนี้
อ๋อเออว่ะ
ได้ยินไหมร้องเอื้อตอนที่ร้องเอื้อน่ะเฮ้ยอันนี้พูดจริง พี่ป๊อปเอาพี่ป๊อปฟังผมนะตอนที่ผมสแกนตัวอยู่อ่ะตอนที่ผมสแกนตัวอยู่อ่ะสแกนปุ๊บแล้วผมเดินลงมาพี่ป๊อปอ่ะแล้วพี่จอร้องเอื้อพี่ป๊อปเดินลงมาเลย
ไม่อเล็กพี่สแกนตัวตั้งแต่แรกแล้วน้องเพิ่งเข้ามาทีหลัง
มั่วแล้วพี่ป๊อปงั้นพี่ป๊อปเป็นโหวตพี่ป๊อปจัดหนึ่งตุ่มก่อนพี่ป๊อปเป็นกับพี่บอดครับถ้างั้นน่ะแล้วผมเดินไปนิดนึงเจอพี่บอดแต่ผมเอาพี่ป๊อปก่อนเฮ้ยพี่บอดก่อนก็ได้หรือพี่ป๊อปก็ได้ใครก็แล้วแต่เลยเรื่อง
ทำไมดูมั่นใจขนาดนั้นน่ะ
ก็ผมเดินไปอีกนิดนึงอ่ะเจอศพเจอพี่บอดเดินปิดประตูอยู่ขังตัวเองอยู่
บอกให้ตอนพี่สแกนตัวแล้วอเล็กก็วิ่งขึ้นไปหายไปพักนึงอ่ะแล้วถึงกลับเข้ามาดูพี่ใหม่
ไม่ใช่ พี่เดินเข้ามาทีหลังผมมั่วแล้ว
เราไปมั่ว
ก่อนเข้ามาคนแรกเลยน้องมาทีหลัง
ผมจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งผมสแกนตัวอยู่พี่จอนร้องเอื้อปุ๊บพี่ป๊อปเดินมา
บอดกับเล็กทะเลาะกันบวชพี่ลำตันก่อนไป
ไม่
บอดกับจีติงไงสองไปสองกันเนี่ยบวกใครก็ได้สักคนหนึ่งก่อน
อเล็กอยู่ไหน
ศพอยู่หน้าห้องพยาบาลอ่ะพี่อ่ะพี่พูดมาดิ
ไม่ใช่อเล็กไม่ใช่
อเล็กต้องบอกว่าอยู่บางแค
เออใช่ใช่ผมอยู่บางแคผมช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ผมอยู่หาดใหญ่ เอาเฮ้ย ช่วยย่อยยายขายข้าวขาหมู เฮ้ยผมไปอยู่อุดรไม่ทันนะ ลองกดตุ่มนะ40วิยังวะตอนนี้น่าจะผ่านประมาณ15วิ15-20วิ อุ้ยทันด้วยเหรอ เอา
พี่บอดกับพี่
เกมไม่จบกับพี่ไว
เออว่ะเดียคนนี้อ่ะใครเดียบอท
ทีมพีเป็นไงล่ะที่หาย
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
พี่ ไอ้กบเนี่ยมันเสียงดีพี่จริงๆนะไอ้กบเนี่ยมันเสียงดี
เสียงดีใช้ได้อยู่
แต่ผมถามนิดนึงตอนเนี้ยพี่ได้เจอพี่ลำตันบ่อยไหมเมื่อกี้เขาไม่ได้ระเบิดใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าเอ้ยแต่ว่าพี่ลำตันกด report รัวๆแต่เราไม่เจออเล็กเลย
ใช่ไม่เจอ
แต่พี่ลำตันที่มาคุกคีกับเราพี่
ต้อง
เฮ้ยเอาวะ
แสดงว่าคนที่จะตั้งเป้าหมายในการราดน้ำมัน โอกาสอเล็กนี่น้อยมากเลย
ไปอยู่ดอนขายที่นอนและขาย
กบมันเสียงดีพี่
มันไก่เอาไปก่อนนะ
เสียงดีพี่
เอากบออกเหรอ
ออกก็ได้กบออกก็ได้
ไม่ได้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 เฮ้ยไปโดนไอ้แลมตันดิ
เจสเตอร์โล่ทองคำที่หาย
ใช่ jester โล่ผม jester นะ ผมเป็น jester จริง
อะไรของพวกคุณเนี่ย
เสียงไม่ผมเบาเหรอ
เบานะเบานะ
ทุกคนเขาพูดพร้อมกันหมดพี่
อ่ะพี่จอนลอง test ไมค์เลยค่ะ
พี่จอนขอข้าวมันไก่พี่
อยากถามว่าบอดติดประตูตรงนั้นแต่กูเต็มตัวอีกฝั่งนึงมันกูตายได้ไงวะ
พี่จอนพี่ต้องพูดว่าพี่อยู่บางแค
พี่
เธอช่วยแม่ขายข้าวไก่
ขอหน่อย
ไปอยู่หาดใหญ่ เธอช่วยยายขายข้าวค่ะเฮ้ยแม่งติดหูที่หายเลย
ไม่ไหวแล้วจริงไปเถอะ
ไปเถอะบิ๊กป๊อปบิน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 
ผมเป็น jester พี่ผมเป็น jester นะ
ก็ชนะไปอีกรอบนึง
ถ้าเป็นจริงก็ให้เป็นให้ชนะไป
ขายที่นอนและขาย
ผู้จะเลิกร้องเพลง
ร้องเพลงจะโหวตเรื่อย
อย่าทำผมเป็นแค่ติดหูเฉย
ไป
ถ้าผมเป็น jester แล้วเดี๋ยวให้ผมแบบหาข้อมูลมาพูดแบบว่าเอ้ยข้อมูลมั่วๆก็ได้เดี๋ยวค่อยโหวตกันออกไอ้ผาย
เลิกขายคุกกี้มาขายข้าวมันไก่
ขายที่โน้นมาขาย
เงียบเฉย
ๆว่าจะดีหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ากูตาย
จะขายข้าวมันไก่ไงเป็นไงล่ะ
โอ้จบดียี่
เป็นอีกฝั่งละ
ข้าวมันไก่ได้ผลเฉย
โอ้สภาพ
จอนคิดหนักเมื่อกี้พี่จอนคิดหนัก
พบเธอวันนั้นอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่คนนี้เธอซึ่งสวยกว่าใครอยากได้เธอ
อยากได้เธอขอรักขอรัก อยาก
หากได้กัน
ได้กัน
มันต้องลอง
มันจึงเลยเอาแล้วกางเกงในตัวน้อยยังไม่ถึงเลย เอาโหจบเลย
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน